สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูอะไหล่ที่ลูกค้าส่งมาทำกันบ้างนะครับไม่ได้รีวิวให้ดูนานเลยนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยว่างนะครับเร่งทำให้ลูกค้าด้วยนะครับ ชุดนี้ลูกค้าส่งเสื้อฝามานะครับแล้วอะไหล่ส่วนต่างเอาที่ผมนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับชุดนี้ก็เป็น56ชักเดิมนะครับ56ชักเดิมชัก3แล้วแต่ลูกค้าจะไปใส่ปรับเซตเอานะครับแต่เซตมาตรฐานมันก็จะอยู่ประมาณ56ชักเดิมหรือว่า อาจจะใส่ข้อ125เพิ่มก็ได้นะครับก็จะแรงขึ้นมาอีกนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับลูกค้าส่งเสื้อฝามาทำเสื้อก็เป็นเสื้อแท้นะครับลูกค้าส่งเสื้อแท้มาแต่ฝาเนี่ยผมดูแล้วนะครับน่าจะเป็นฝางานสร้างนะครับดีไม่ดีอันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่ลูกค้าก็ส่งมาบิ้วใหม่เซตใหม่ก็กลับไปก็เหมือนฝาแท้แหละแต่ว่าเนื้องานอาจจะ ไม่แท้นะครับแต่ว่าเซตให้ก็เหมือนของแท้เลยนะครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยว
I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
มาดูก่อนนะครับว่ามาดูในการเสื้อนะครับเสื้อก็ ทำการตีปอกนะครับนี่ ตีปอกแข็งเลยนะครับตีปอกแข็งลูกค้าสั่งเป็นลูก56นะครับ56มิลนะครับแล้วก็สั่งปอกนอกอยู่ที่60มิลนะครับ ตัวนี้อะไรเพิ่งทำเสร็จเลยนะนี่ ก็ 59.96 นะครับก็ 9697 นะครับก็ตีไปสัก60มิลนะครับก็ ลดไว้นิดนึงนะครับไม่รู้ว่าลูกค้าจะควนแข้งมา60กว่าๆไหมแต่ตัวนี้ก็ ลดขนาดให้นิดนึงนะครับนี่ก็ตีปอกลูก56นะครับปอกนอก60ก็ หนา4มิลนะครับแล้วก็ยกขอบขึ้นนิดนึงนะครับนี่ งานตีปอกลูก56ผมเนี่ย ขึ้นไปนะครับก็จะยกขอบแล้วแต่ขนาดลูกนะครับถ้าลูกโตมากอาจจะยกขึ้นมาอีกนะครับนี่ตอนนี้ก็ยกขึ้นมานิดนึงนะครับดูมันเผินไม่เห็นหรอกนะครับแต่เรามือ เล็บจิกเนี้ยเห็นนะครับนี่ เสื้อแท้ทำนะครับปาดหน้าเสื้อตีปอกให้ใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็นลูก คาเซ่ standard นะครับ ตัดตีนกระโปรงเสื้อนะครับนี่ ตัดตีนกระโปรงเสื้อสั้นกว่าของเดิมประมาณ1มิลนะครับไม่รู้ว่าลูกค้ามีชักไหมนะครับ นี่ แล้วก็หลบวาล์ว28 24นะครับเพราะว่าใช้วาล์วโซนิกวาล์วขนาดเท่าโซนิกแต่ว่าไม่ใช่วาล์วโซนิกนะครับ นี่ ลูกสูบก็จะลื่นๆนะครับนี่ ลูกใหญ่ๆอย่าไปตีอย่าไปขัด จนแน่นเกินไปนะครับ ขัดลื่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาโดนความร้อน มันจะได้ลูกไม่ติดนะครับแล้วก็มีฝานะครับงานฝาลูกค้าให้เซตให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบ้าเป็นเรื่องรู port นะครับก็ แยกให้หมดเลยนะครับเสร็จสับไปถึงก็ประกอบได้เลยวาล์ว ตัวนี้มันเป็นงานแก้มานะครับเป็นงานแก้ก็คือลูกค้าเนี่ย แยง port มาแล้วดูเห็นไหม นี่คือตรงที่ผมเก็บไม่หมดนะครับเพราะว่ามันเก็บไม่ได้แล้วนะผมไม่อยากให้มันลึกลงไปอีกนะครับก็ ไม่เจียดีกว่านะครับไม่เปิดให้มันเสมอดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เสียมันจะแย่กว่าเดิมนะครับก็เปิดแค่ว่าให้รับกับบ่าเฉยๆนะครับตรงนี้ ส่วนไอเสียก็แก้ได้นะครับนี่ วาล์วก็ตัดชุบให้เรียบร้อยนะครับนี่28 24นะครับเป็นวาล์วทรงบอสนะครับตัวนี้ก็เป็น24ตัดชุบให้เรียบร้อยนะครับ นี่ หลังวาล์วทำให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ กับหลังวาล์วเซตให้ทุกอย่างนะครับไปถึงก็ประกอบได้เลยนะครับ นี่ ตั้งวาล์วง่ายไล่หาง่ายนะครับเสร็จแล้วในเรื่องฝานะครับก็ทำประมาณนี้ครับ ก็เป็นเบ้าใส่กับลูก56 57ได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะมีสลักแหวนกิ๊บล็อกลูกสูบธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็จะมีซุปเปอร์ลีนดันโซ่ให้1ตัวด้วย แล้วก็ซินกันวาล์ว1คู่ตัวนี้ของแถมนะครับของแถมแล้วก็มีแหวนรอง O2 นะครับตัวนี้ก็ไม่ได้คิดตังค์นะครับของแถมให้นะครับไปลองเสร็จลอง เซนเซอร์ O2 นะครับก็คือลองตำแหน่งนี้นะครับนี่ลองตรงนี้นะครับนี่ ลองตรงนี้เพราะว่ามันแยง port ไปใหญ่อยู่แล้วแล้วก็ขยับ O2 มาเพื่อให้มัน ไม่ไปบังทางเดินของไอเสียนะครับก็จะมีประเก็นฝาทองแดง56 มิลนะครับ56 มิล นี่ ฝาทองแดง56 มิลนะครับ ก็จะมีประเก็นตินเสื้อแถม1แผ่นเหมือนเดิมนะครับลูกค้าก็จัดสปริงไปด้วยนะครับนี่สปริง56 57ใส่ด้วยกันได้นะครับ28 24ตัวนี้ก็ใส่ได้ตั้งแต่ปี2009ถึง2020นะครับ แล้วก็มีแคม1ตัว แคมตัวนี้ผมใช้เป็นแคมรถชักเดิมนะครับไม่รู้ว่ารถลูกค้ามีชักไหมนะครับแคมก็เป็นสเปค56 57นะครับตรงสเปคเลยชักเดิมนะครับวาล์ว28 24นะครับ นี่ เดี๋ยวแกะให้ดู แคมเป็นตัวงาน CNC นะครับ นี่ ผิวก็จะเรียบเนียนกว่างานมือหน่อยนะครับเพราะว่าสั่ง CNC นะครับ ให้เขาขึ้นแบบ CNC ให้นะครับ56 57นะครับ58ก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าอาจจะบีบกำลังไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ นี่ก็ประมาณนี้ครับชุดนี้ส่งมาทำก็ 4,000 นิดๆนะครับ รวมส่งกลับนะครับก็เซตให้ไปครบๆเลยนะครับอยู่ที่ว่าลูกค้าจะใช้เป็นลูกเกรดไหนอะไรแบบไหนนะครับ ใช้กับจะเอาอะไรตัวไหนเพิ่มไหมนะครับตัวนี้ลูกค้าก็จัดเซตไปมานี้ตัวเรือนนะครับเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดลูกค้าอีกทีนะครับกับหัวฉีดว่าลูกค้าเป็นรถชักแบบรถชักหรือไม่ชักหรือว่าจะไป วิ่งทริปหรือว่าทำเป็นรถแบบไหนนะครับก็ ใช้น้ำมันแบบไหนเดี๋ยวจะระบุให้ลูกค้าอีกทีนะครับให้ลูกค้าแจ้งมาก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ตรงกับสเปคที่ลูกค้าใช้ด้วยนะครับนี่ ประมาณนี้ครับ งานอะไหล่ที่ร้านนะครับนี่ ตีปอก ตอนนี้ก็ฝาทำวาล์ว28 24นะครับ ถ้า 56 57เนี่ยผมจะใช้วาล์ว28 24นะครับส่วน58 59เนี่ยก็จะมี29 29 25 30 26ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับแต่ว่า ถ้าเป็น56เนี่ย28 24เนี่ย ค่อนข้างจะหลบวาล์วยากนิดนึงนะดูเห็นไหม มันจะอยู่แบบ โอกาสที่จะโดนร่องแหวนเนี่ยเยอะมากนะครับถ้าหลบ ไม่เสียนเนี่ยก็เรียบร้อยอะครับนะครับฝากไปเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยว ถ้าชอบในงานคลิปรีวิวอะไรหรือว่าอยากให้ทำอะไรชุดอย่างเงี้ยตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าไม่มีคนดูไม่มีคนขอเนี่ยผมก็ไม่อยากทำลงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันใช้เวลาทำนานด้วยคลิปนึงก็อาจจะเป็น2ชั่วโมง3ชั่วโมงได้นะครับกว่าจะเสร็จงานชุดนี้นะครับหรือว่า อาจจะ1ชั่วโมง2ชั่วโมงอาจจะทำฝาก่อนนะครับต่อไปก็อาจจะไปตีปอกอะไรต่างๆนะครับครับฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ